สวัสดีค่ะวันนี้ Michelle Romchalee นะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันเคล็ดลับการสร้างแบรนด์นะคะ มิเชลนะคะอยากจะเห็นคนไทยนะคะ รวยแบบเหนือระดับนอกตำรานะคะ วันนี้ก็จะมาให้เคล็ดลับเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์นะคะ ว่าการสร้างแบรนด์หลาย ๆ คนนะคะ สร้างแบรนด์แบบ มิเชลนะคะก็เคย สร้างแบรนด์หลายแบรนด์นะคะ แล้วก็มีผิดมีพลาดบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่ถูกต้องนะคะ วันนี้มิเชลก็จะมาบอกให้ฟังนะคะ เพื่อจะประหยัดเวลาของทุกๆคนได้นะคะ สิ่งที่มิเชลทำนะคะ และประสบความสำเร็จตัวที่หนึ่งเลยก็คือ คุณจะต้องเลือกกลุ่มเป้าหมายให้มันชัดเจน อย่างเช่น คุณ ขายเกี่ยวกับ ของเด็ก คุณก็จะต้องเลือกกลุ่มที่เป็น กลุ่มคุณแม่ที่มีลูกแล้วนะคะ และเราก็ต้องไปดูว่ากลุ่มคุณแม่ที่มีลูกแล้วเนี่ยอายุในช่วงระหว่างอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ แล้วเราก็เจาะกลุ่มเป้าหมายไปตรงนั้นเลย นี้ก็จะแถมให้อีกหนึ่งข้อ คือสำหรับใครที่พอเรารู้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครนะคะ เราก็เลือกโซเชียลมีเดียที่กลุ่มนั้นน่ะเขาใช้กัน อย่างเช่นเราขายเสื้อผ้าก็ต้องเลือกโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับ Instagram เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสาวกรุงเทพสาวออฟฟิศที่เขาจะมาซื้อเสื้อผ้าสวยๆ หล่อๆ ใส่กันนะคะ ก็วันนี้นะคะมิเชลก็และก็มิเชลนะคะก็อยากเห็นคนไทยนะคะรักกันมากๆนะคะ และมิเชลนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะออมแบบมดและรวยแบบช้างค่ะ ก็อยากให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ